พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ ห้า ข้อที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก บันทึกว่า ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย เราอย่าถือตัว อย่ายั่วโทสะกัน และอย่าอิจฉาริษยากันเลย ข้อคิดจากพระวจนะ ดำเนินชีวิตอย่างคนมีพระวิญญาณ หนึ่ง ไม่ถือตัว ไม่เย่อหยิ่ง ไม่คิดว่าตนเองเหนือผู้อื่น ไม่ไว้วางใจในกำลังของตน ทั้งกำลังทรัพย์ กำลังปัญญา และกำลังความสามารถ สอง ไม่สร้างความแตกแยก ไม่นำการทะเลาะวิวาท ไม่เปิดประเด็นความขัดแย้งกับใคร สาม ไม่อิจฉาริษยาคนอื่นที่มีดีมากกว่า พอใจในสิ่งที่ตนมี ยินดีในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ